มาออกแล้ว ขนาดนี้นิรดาเป็นตัวนำ อัศวะโอฬารที่สอง อิสรีลาที่สาม ดวงเด่นที่สี่ รัตนาควีนควีนที่ห้า ต่อไปเป็นวีรพัฒนา ที่โค้งไป สาม นิรดาเป็นตัวนำ ขณะนิรดาเป็นตัวนำ อิสรีลาที่สองดวงเด่นที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรงนิรดาเป็นตัวนำ อิสรีลาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อิสรีลาเป็นตัวนำ ขณะนี้อิสรีลาเป็นตัวนำ คุณสดิ้งที่สอง นิรดาที่สาม มาออกแล้ว ขนาดนี้นิรดาเป็นตัวนำ อัศวะโอฬารที่สอง อิสรีลาที่สาม ดวงเด่นที่สี่ รัตนาควีนควีนที่ห้า ต่อไปเป็นวีรพัฒนา ที่โค้งไป สาม นิรดาเป็นตัวนำ ขณะนิรดาเป็นตัวนำ อิสรีลาที่สองดวงเด่นที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรงนิรดาเป็นตัวนำ อิสรีลาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้อิสรีลาเป็นตัวนำ ขณะนี้อิสรีลาเป็นตัวนำ คุณตะดิ่งที่สอง นิรดาที่สาม
ในเที่ยวที่สามคุณมนทิยาแพทย์มา นายกสมาคม ลดหนึ่งปอนด์ครึ่ง
เลี้ยงก่อนเลี้ยงจริงเดี๋ยวได้ก่อน
หมายเลขเจ็ดเอาลอเกินพลังชัย พร้อมรถ หมายเลขสิบเอ็ดวัชรทรัพย์พลังศักดิ์เพิ่มห้าปอนด์ เลขหนึ่งที่สี่ อัศวะโอฬารหมายเลขสามที่ห้า